จังหวัดหนองคาย มอบบ้านกาชาดห่วงใยใส่ใจที่อยู่ เหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย มอบบ้านให้กับประชาชนผู้มีฐานะยากจนและมีความประพฤติดี ที่ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ตามโครงการ กาชาดห่วงใยใส่ใจที่อยู่ ประจำปี 2564 โดยทางอำเภอเฝ้าไร่ได้ระดมจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน จัดก่อสร้างซ่อมแซมจนแล้วเสร็จในเวลาเพียง 10 วัน เมื่อช่วงเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการ กาชาดห่วงใยใส่ใจที่อยู่ ประจำปีงบประมาณ 2564 ให้กับนางสายัน โภคาพาณิชย์ อายุ 63 ปี อยู่บ้านเลขที่ 910 หมู่ 9 ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย นายเตชิต ทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอเฝ้าไร่ กล่าวว่า ตามที่เหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย ได้จัดทำโครงการ กาชาดห่วงใยใส่ใจที่อยู่ ประจำปี 2564 มีเป้าหมายเพื่อสร้างบ้านที่อยู่ให้กับประชาชนผู้มีฐานะยากจน และมีความประพฤติดีในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โดยจัดสร้างบ้านที่อยู่อาศัยแบบชั้นเดียว ในวงเงินหลังละ 100,000 บาท ในการนี้อำเภอเฝ้าไร่ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านนางสายัน โภคาพาณิชย์ อายุ 63 ปี อยู่บ้านเลขที่ 910 หมู่ 9 ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งมีฐานะยากจน อาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียว ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป มีบุตรสาว 2 คน ซึ่งรายได้หลักมาจากลูกสาวคนเล็กส่งให้เดือนละ 1,000 บาท และเงินผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท และได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ 300 บาท อำเภอเฝ้าไร่ใช้เวลาในการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมเป็นเวลา 10 วัน โดยระดมจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทำการปรับปรุงซ่อมแซมจนแล้วเสร็จ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมพรในการสนับสนุนช่วยเหลือตลอดการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์